永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうことだ。目指す未来はまだつかめないけど。
อ่านะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Saomd นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็อ่าจะมาเปิดคลิปแปลกๆนิดนึงนะนะครับ ก็มาเปิดคลิปในนี้ก่อนนะครับ ก็คือก็คือมันมีปัญหาตรงที่ว่าแอปอัดนะครับ คือท่านผู้ชมคือผมอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยคือแอปอัดนะครับ ก็คือเหมือนกับมันมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คืออ่าผมกดตรงหน้าดู skill ไม่ได้นะครับ เออฮะก็เดี๋ยวผมก็อ่ามาเปิดคลิปในนี้เลยเอ้ยมาเปิดคลิปในนี้เลยก็แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่าแอนิเมชันของ skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดตู้การันตีให้ดูนะครับว่าว่ามันการันตีหนึ่งตัวนะครับแน่นอนนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ้าสี่ตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill นะครับเจ้าสี่ตัวนี้นะครับก็นะครับก็นะครับก็เป็น skill ธรรมดานะครับ Starburst Stream อ่ะท่านผู้ชมสิบแปดฮิตเนาะยูจิโอ <laughs> ตะโกนตะโกนนะอ่ะเอาใหม่ครับ อืมนะครับก็นะครับก็ skill นะครับก็จะเป็น skill ใหม่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นอ่าตัวเรียกเรียกว่าเป็นตัวดีกว่าเนาะนะครับ เป็นตัวที่อ่าสามารถใส่ช่อง support ได้นะครับ แล้วก็คอส skill นะครับคอส skill ก็จะเป็น link mana นะครับอ่ะนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับเอาใหม่อะคือมันเป็น combo ที่แบบสวยมากเลยนะท่านผู้ชมครับเอ่อระหว่างโตกับอาซึนะเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill ของอาซึนะกันก่อนเลยดีกว่านะครับอาซึนะนะครับ ก็ skill ก็เหมือนโตนั่นแหละครับ skill นี่ก็แบบอลังการเวอร์วังมากเลยท่านผู้ชมอ่ะนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ skill นะครับ ต่อไปไปดูอลิสกับ ยู จี โอ บ้างดีกว่านะครับอลิสขี่มังกร ยู จี โอ ผ่าต้นไม้ได้เหรอ <laughs> นะครับ ก็อ่าดู ยู จี โอ ครับผ่าต้นไม้ มันเกี่ยวอะไรผ่าต้นไม้วะนะครับ อ่านะครับ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นลิงก์ mana นะครับ ก็ท่านท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไม mana มันถึงเยอะอ่า mana ในการใช้คือมันถึงเยอะจังเลยนะครับ ก็คือมันเป็นตัวใหม่ไงก็คือมันต้อง test ก่อนนะครับ ว่าเออแบบถ้า mana เหลือแค่หนึ่งร้อยแบบเนี้ยนะครับ คือมันมันมันจะโกงเกินไปนะครับสำหรับ rank นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ส่วนอ่า skill อ่า skill อ่าช่อง support นะครับ ก็จะเป็น skill เพิ่ม Attack นะครับ ให้กับตัวละคร support นะครับ โอเคเนาะ skill Activate อ่า test นะครับอ่าฮะเป็น skill ช่อง support นะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นตู้การันตีนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ step นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้อ่าฟรีอ่าเป็นตู้เสียตังค์ไม่ไม่ใช่อ่าตู้เสียเพชรสองร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มตู้นี้กันดีกว่านะครับอ่ะ หมับเขาให้นะครับ ก็คือเสียสองร้อยห้าสิบนะครับ ในการการันตีเนาะนะครับ ก็ขอ ยู จี โอ ก็แล้วกันนะครับ ก็คือมันเป็นตู้สิบเอ็ดนะท่านผู้ชมครับอ่ะฮะอ่ะข้ามไปเลยนะครับ ยู จี โอ ยู จี โอ ยู จี
これまでもこれからも君は私。
ว่าแล้ว โอ้ไม่อยากได้อาเซนนังอ่ะ อยากได้ ยู จี โอ อ่ะ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดตู้สเต็ปกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ นะครับ หมับให้ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ นะครับ ก็ตู้สเต็ปมันก็จะเกลือเป็นธรรมดานะครับ <laughs> นะครับ ก็มีตู้อาวุธมาด้วยนะครับ อ่ะ ตู้อาวุธนะครับ ก็ของโตะนะครับ ก็จะเป็นอ่า ยู จี โอ นะครับ กับอ่าดาบของ ยู จี โอ กับดาบของโตะนะครับ อันนี้ก็อ่าเป็นอาวุธนะครับ เหรอ อ๋อ โอเคครับ ก็ skill ใหม่ก็คือเป็นอ่า เมื่ออ่าเมื่อทำการ parry นะครับ ก็จะได้ เอช พี กับ mana เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตู้อาวุธนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครได้อะไรกันบ้างก็ต้องอ่าก็เอ่อคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ได้อาสึนะนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือผมอยากได้ ยู จี โอ มากนะครับ แต่ว่านะครับก็มีตัวละครแจกมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามา login รับกันด้วยนะครับ <laughs> เปลี่ยนเรื่องเก่งนะเรา <laughs> นะครับ อ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe เนาะนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ see you again ครับผมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับตู้ใหม่กันนะนะครับเดี๋ยว เฮ้ย ปิดคลิปเลย